บอกกับคาอินล่วงหน้าว่า บาปมันอยู่ที่ประตู มันหมอบอยู่ที่นั่นน่ะ มันปรารถนาจะได้เจ้า เจ้าจงเอาชนะมัน อย่าปล่อยให้มันเอาชนะเจ้า วันนี้มีสิ่งต่างๆในโลกนี้ที่พยายามจะทำให้คุณตกเป็นทาส คุณอาจจะตกเป็นทาสมันจนกระทั่งถึงวันหนึ่งคุณตัดสินใจว่าคุณไม่สะดวกที่จะมาที่คริสตจักรอีกต่อไป เป็นไปได้ไหม คุณอาจจะติดว่ายน้ำเช้าวันอาทิตย์ ดีไหมต่อร่างกาย แต่ดีต่อวิญญาณไหม ไม่ได้หรอกเช้าวันอาทิตย์ฉันมีเวลาเพื่อว่ายน้ำ ในที่สุดคุณก็เลยตัดสินใจไปว่ายน้ำไม่มาคริสตจักร การว่ายน้ำเป็นเรื่องที่ดี มันอาจจะมีเรื่องดีๆอื่นๆอีกมากมาย ใช้เวลากับครอบครัว แต่ถ้าคุณไม่เห็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณ คุณอาจจะปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นครอบงำคุณ จนในที่สุดคุณไม่ได้มาที่คริสตจักรอีก อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการมาคริสตจักร อาจจะเป็นเรื่องของการรับใช้พระเจ้า คุณอาจจะ <coughs> ถูกความคิดเห็นของบางคนครอบงำอยู่ ผูกมัดคุณอยู่ จนทำให้คุณไม่กล้าที่จะไปกับพระเจ้าให้ไกลมากขึ้น เพราะเกรงความคิดเห็นของเขา คุณก็เอาตัวกลับไปเป็นทาสอีก แต่ผมจะบอกให้ไม่มีอะไรมีความสุขมากกว่าการได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เอเมน นั่นแหละคือเสรีภาพที่แท้จริงนะครับ เมื่อเรามีเสรีภาพแล้วเราจะไม่เอาเสรีภาพของเราไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อัครทูตเปาโลได้บอกใน1โครินธ์บทที่6ข้อ12 เปิดดูด้วยกันนะครับ 1โครินธ์บทที่6ข้อ12 ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ บางคนอ้างข้อนี้บอก ฉันทำได้ทุกอย่าง นี่เป็นยุคที่พระเจ้าประทานพระคุณ ฉันทำอะไรก็ไม่บาปแล้วจริงไหมครับ ฮะ บางคนบอกนี่ไม่ใช่พันธสัญญาเดิมแล้ว นี่ไม่ใช่ยุคแห่งธรรมบัญญัติ นี่เป็นยุคที่พระเจ้าประทานพระคุณ ฉันจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็อ้างข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ นี่ไงเปาโลบอกข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ ถูกไหม ข้าพเจ้าจะไปที่ไหนก็ได้ ข้าพเจ้าจะพูดอะไรก็ได้ ข้าพเจ้าจะเสพอะไรก็ได้ ทุกสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่คุณลงมือกระทำ มันจะครอบงำคุณและทำให้คุณกลับไปอยู่สภาพทาสในที่สุด คุณจะติดมัน และเมื่อคุณติดมัน คุณจะปล่อยพระเจ้าออกจากจิตใจของคุณ ออกจากความคิดของคุณ จนในที่สุดทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึงเข้านอน คุณไม่มีพระเจ้าอยู่ในความคิดเลย ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียว เป็นไปได้ไหม อ่านต่อไปเปาโลบอกว่าไงครับ ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะทำได้นั้นเป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าทำสิ่งสารพัดได้ แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย แม้เราจะทำทุกสิ่งได้แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องทำ แม้เราจะทำทุกสิ่งได้ แต่หากเราต้องตกเป็นทาสของมัน ไม่ต้องทำ เอเมน
Amen.
ถามว่า เรามีความฝันไหมว่าสักวันหนึ่งแม้เราจะได้ไปเที่ยวยุโรป ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แล้วถ้าเราไปจริงเราเกิดติดใจแล้วเราไม่มาโบสถ์ มีประโยชน์ไหม ฮะ เหมาทัวร์ไปเลยเดือนหนึ่ง แล้วไม่มาอีกเลย เราตกเป็นทาสการเที่ยวแล้วนะ นี่คือสาเหตุที่เราต้องให้พระวจนะปกครองชีวิตของเราปกครองความคิดของเราตลอด
Amen.
ความคิดใดเข้ามาเรากรองด้วยพระวจนะก่อน พูดตรงๆนะถ้าผมจะไปยุโรป วันเสาร์ผมก็กลับบ้านแล้ว ผมยอมไปเที่ยวไม่ครบ แล้วสัปดาห์หน้าค่อยไปใหม่ก็ได้ เอเมน
Amen.
แต่วันอาทิตย์ต้องมาคริสตจักรเสมอ
Amen.
<laughs> โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไปคริสตจักรที่นู่นก็ได้ พระคัมภีร์บอกว่าอย่าละทิ้งการประชุม นั่นหมายถึงท่ามกลางพวกเรา ไม่ว่าผมเองมีโอกาสเหมือนกันนะ ที่จะไปพัก ที่ภูเก็ต7วันรวด แต่ผมสละสิทธิ์5วันก็พอ เอเมน กลับมาถึงวันเสาร์วันอาทิตย์เข้ามาประชุมกัน ถ้ามันไม่มีประโยชน์ ถ้าเราต้องตกเป็นทาสของความสะดวกสบาย ไม่มีซะดีกว่า บางทีเราอาจจะคิดแม้ฉันอยากจะครบเครื่องหมดทุกอย่าง มีบ้านแบบนี้ มีเสื้อผ้ายี่ห้อนี้ มีมือถือยี่ห้อนี้ มีรถแบบนี้ มีทุกอย่างแบบนี้ ถ้าเราวันๆคิดถึงแต่เรื่องแบบนี้ เรากำลังตกเป็นทาสมัน แล้วเมื่อเงิน มันมีให้ซื้อได้ เงินมันก็หมดกับของสิ่งเหล่านี้แหละ แล้วเมื่อเราเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ วันหนึ่งเราจะรู้ว่ามันก็แค่นั้นเอง มันไม่เห็นมีอะไรเลย และในที่สุดเราก็เปิดแคตตาล็อกดูรถคันใหม่ <laughs> แล้วก็เปิดแคตตาล็อกดูมือถือรุ่นใหม่ มันไม่มีวันจบ เราตกเป็นทาสของแฟชั่น ทำไมเราไม่แสวงหาพระเจ้าให้พระองค์เพิ่มเติมให้กับเรา ให้หัวใจของเราความคิดของเราอยู่แต่พระองค์ และพระองค์เพิ่มสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา และเมื่อพระองค์เพิ่มเข้ามาแล้วพระองค์จะไม่แถมความโศกเศร้าให้กับเรา
Amen.
ถ้าพระองค์เพิ่มเข้ามาพระองค์จะไม่ดึงเราออกจากคริสตจักรของพระองค์
Amen.
เอเมน
Amen.
Amen.
ถ้าคุณวิ่งหาเงินจนกระทั่งคุณไม่มีเวลาหาพระเจ้า คุณกำลังพลาด โอ้ยฉันเป็นไทแล้วยังไงฉันก็เข้าสวรรค์อยู่ดีแต่คุณเป็นทาส ก่อนที่คุณจะไปสวรรค์นั่นแหละ กลับมาดูนะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อที่13กาลาเทียบทที่5ข้อที่13เราเป็นไทก็จริงอยู่ แต่พระคัมภีร์เตือนเราว่าอย่าเอาเสรีภาพของเราเป็นช่องทางที่จะปล่อยตัวไปตามเนื้อหนัง คุณเป็นไทแต่อย่าเอาความเป็นไทปล่อยตัวทำตามเนื้อหนังของคุณ1เปโตรบทที่2ข้อ16กล่าวว่า อย่าเอาเสรีภาพที่ได้เป็นข้ออ้างเพื่อจะทำชั่ว ผมเป็นคริสเตียนทำอะไรก็ไม่บาปผิด พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องบาปมากเหลือเกินและ ในจดหมายฝากเขียนถึงคริสตจักรในยุคพันธสัญญาใหม่เขียนถึงบาปอยู่ตลอด บาปคืออะไรครับพลาดจากเป้าหมายของพระเจ้า แค่คุณคิดไม่ถูกต้องคุณก็พลาดจากเป้าหมายของพระเจ้าแล้วถูกไหม ถ้าคุณมาที่คริสตจักร แล้วคุณดูถูกคนอื่น บาปไหมครับ พลาดจากพระวจนะของพระเจ้าแล้ว <coughs> เอาล่ะในเมื่อ เราไม่สามารถใช้เสรีภาพเอาไปเพื่อสนองสิ่งที่ชั่วร้ายเราควรจะเอาเสรีภาพไปทำอะไร ขอบคุณที่ถามขึ้นมานะ <coughs> ในกาลาเทียบทที่5ข้อ13ท้ายข้อบอกเอาไว้ว่าให้เราใช้เสรีภาพที่เราได้มารับใช้กันและกันด้วยความรัก ความรักนี่แหละคือเสรีภาพความรักนี่แหละคือกฎแห่งเสรีภาพและใน1เปโตรบทที่2ข้อ16ก็บอกให้เราได้ใช้เสรีภาพที่มี ดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า
Colossians 3:16. Help you brothers
สังเกตไหมครับพระคัมภีร์ทั้งสองข้อนี้พูดถึงเสรีภาพกับการเป็นคนรับใช้
1 Peter 2:16. 1 Peter 2, 1 Peter 2
เห็นแล้วหรือยัง
16.
การมีเสรีภาพคือการรับใช้มันดูขัดแย้งนะครับสังเกตไหมหลายครั้งพระคัมภีร์จะบอกสิ่งที่ขัดแย้งกันดูเหมือนขัดแย้งแต่เมื่อเราได้รับความสว่างแล้วมันไม่ขัดแย้งอีกต่อไป
Amen.
ครั้งแรกที่ผมได้พระคัมภีร์มาอ่านผมแปลกใจพระคัมภีร์บอกถ้าใครยอมตาย